วันนี้เรามาร่วมกิจกรรม Surf Break Beach Party นะครับผมที่หัวหินนะครับก็วันนี้เขาเป็นกิจกรรมที่ชายหาดเพราะว่าเหมือนกับมาส่งท้ายฤดูกาลโต้คลื่นแล้วก็ชวนเพื่อนๆที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์ beach lifestyle นะครับชื่นชอบทะเลก็มารวมตัวกัน เสน่ห์ของการเล่นเซิร์ฟเนี่ยผมชอบวินาทีที่เหมือนกับตอนที่เราได้ยืนอยู่บนกระดานโต้คลื่นแล้วก็ได้มีลมสัมผัสหน้าได้มีความเร็วเป็นช่วง moment ที่อธิบายความรู้สึกได้ยากมากๆเลยว่ามันมันรู้สึกยังไง ปกติเวลาที่ไปโต้คลื่นต่างๆใช่ไหมครับเราก็ขับรถค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างทริปล่าล่าก็ผมใช้เป็น Porsche Cayenne ครับผมซึ่งให้เอ่อให้ความสนุกในการขับขี่นะครับสมรรถนะของเขาเนี่ยโหเจ๋งมากๆรวมไปถึงด้วยไซส์ของรถนะครับสามารถเอากระดานโต้คลื่นใส่เข้าไป แล้วก็สามารถลุยไปได้ทุกที่ครับผมเป็นอะไรที่สนุกมากๆครับ ก็ในประเทศไทยนะครับผมมีสถานที่ที่สามารถโต้คลื่นเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ยก็จะมีทั้งระยองจันทบุรีแล้วก็ที่หัวหิน แต่ว่าถ้าลงไปทางภาคใต้เนี่ยโหที่ภูเก็ตที่เขาหลักพังงาที่สงขลาก็ยังมีสถานที่อีกมากมายที่เราสามารถไปแต่ละที่เพื่อไปลองโต้คลื่นที่ต่างๆกัน แต่ละที่ก็จะมีมีเสน่ห์มีความใหญ่เล็กของคลื่นสลับกันไปครับผมก็ต้องไปลองดูครับ
วันนี้เรามาที่งานเซิร์ฟนะคะ Pineapple Surf Club ค่ะ ก็วันนี้ก็ขับ Taycan Turbo Cross Turismo มาจากกรุงเทพเลย คือที่ชอบเพราะว่ามันนั่งแล้วมันรู้สึกคือเอาแบบ feeling ตอนที่เข้าไปในห้องโดยสารก่อนนะ คือมันโล่งแล้วมันโปร่งแล้วมันรู้สึกว่ามันสบายจะทำอะไรก็คล่องตัว แล้วก็ความเป็นผู้หญิงอะของเยอะ มันก็จะแบบ แต่ว่ามันเยอะขนาดไหนมันก็ยังมีที่เหลืออยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยชอบแล้วก็ feeling ตอนขับคือมันนุ่มมันแบบนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยเกาะถนนอะไรเงี้ยแล้วอัตราเร่งคือแบบเลิศมาก คือจริงๆกีฬานี้อ่ะจะเป็นกีฬาที่ เขาเรียกว่าทดสอบความอดทนของแต่ละคนของตัวเองด้วยเลยมันต้องเหมือนมันต้องกัดฟันเอาชนะตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับมี่นะมี่มองว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มัน challenge ตัวเองอ่ะหลายๆคนก็จะแบบอุ๊ยเคยมาลองแล้วแบบ เฮ้ยมันเล่นไม่ได้สักทีอ่ะเราก็ไปอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าถ้าแบบ เราสามารถก้าวผ่านขีดจำกัด limit ของเราได้แล้วมันจะไปได้แบบได้ดีอะไรเงี้ยก็ก็เป็นกีฬาที่ท้าทายค่ะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็แบบที่เล่นกีฬานี้ก็คือสู้สู้แล้วก็ผ่านจุดจุดแบบ beginner มาก่อน อีกอย่างหนึ่งไปดูคลิปแบบพวก pro surfer อะไรเงี้ยที่เขาแบบเล่นแล้วสวยอ่ะมันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจให้แบบฉันอยากเป็นแบบเนี้ยเพราะอย่างของมี่มี่ก็จะดูของของต่างชาติที่แบบเป็นผู้หญิงที่อะไรเงี้ยแบบหุยทำมันทำแล้วมันสวยจังเลยบวกกับองค์ประกอบสถานที่ที่เราสามารถเปลี่ยนที่เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งมี่รู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่มันเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่สามารถคาดเดาอะไรได้วันนี้จะเล่นได้หรือไม่ได้มันก็คือเราไม่สามารถรู้ได้นะแต่มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายอยู่ตลอดเวลา